สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า มาปล่อยควายเลี้ยงกับน้องนาริน น้องนารินปล่อยเชือกควายเลี้ยงแล้วพู อันนั้นน้องนารินมาถ่ายให้แม่ แม่จ๋าจะปล่อยเชือก น้องนารินมาจับ น้องนารินมาจับถ่ายคลิปให้แม่ อ่ะ เร็วๆ นี่ พลอยมาจับเร็วๆ อย่าเอามือบังนะ อย่าเอามือบังกล้องนะ เห็นไหมนะ มือบังกล้องนะ จับดี
ๆ มันจะแตก
มันแตก มันหอน
เอาเนี่ยใส่กระเป๋าอันนี้เหรอ
หมดแล้ว จักแล้ว เอา
อย่าออกไป
นี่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  จับปล่อยตรงนี้นี่ เอาหลบ ไหนควายอยู่ไหน ไปปล่อยควายเล็ก ไปปล่อยควายเล็ก นู่นไปปล่อยควายตัวเล็ก มันอยู่ นู่นไปขี่ตัวนู้น นู่นสองตัวนู้น มาขี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
สวัสดีครับ นี่เจ้าดี ตาพี่น้องจ้า ตาตม
พากินหญ้าอย่างนี้แหละ เออ ไม่เป็นไรหรอก มันจะวิ่งไหม พี่ถึงควายจะพาวิ่ง เลี้ยงควายยามมะแลง 5 โมงครึ่งแล้ว สมุนเพียบเลย หอนกระดักกระ อ้าว สิมาดมหยังนี่ เบิ่งผู้ สิมาดมกันได้เดี๋ยวนี้ ห่วย อย่ามาดมสิ ห่วย <laughs> ควายไล่พี่พลอยแล้วนั่น เอา ผู้ไปขึ้นไปลัดมันทางผู้มันสิไปป่ามังนาวได้ค่ะ ไปยืนลัดมันตรงหอ ลัดนามันพู เอามันสิขึ้นป่ามังนาว มันสิได้ไปไล่ยากอีก
อีน้ำป่าเด้อ มักหยอกควายน้อย
มักหยอกควายน้อยแล้วแม่มันสิแล่นใส่ซุมเพิ่น ผู้ไปลัด เออ ไปลัดนามันไว้ ย่านมันขึ้นป่ามังนาว มันสิไหลลงมายาก มันค่ำละ
ไหลเวิกเวิกเวิกนี่
มันค่ำแล้วบ่ต้องเอามันเอาขึ้นไปป่ามังนาวดอก ไปแมบน้ำลงแมบน้ำแล้วเอาเข้าคอกเลย
อันนี้รอแม่มันนะ
เออ นี่ธันวา วันศีล
แล้วก็มีซื้ออย่าง วันพุธ ตัวแรกวันพุธ ไปเนาะ ไป ไป
พายืนกินน้ำ เพิ่นย้านตกไปถีบมันลงนะ
คุณอยู่ตัวเป็นขวดแกนี่เว้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวเล็ก แล้วก็
ฮ้อน 5-6 โมงแล้วเบิ่งผู้แดด ป๊อ สิ 6 โมงแล้วเนี่ย นี่เบิ่งรถแดด แดดพิลึกพิลือ แหม หลบเลย หลบ หลบ บ่อยากเอาขึ้นไปป่ามังนาวแล้วมันค่ำแล้วมันสิ 6 โมงแล้ว
แล้วแป้งมันท้องบ่
จักแล้วผสมดนละได้ล่ะ ผสมสองสามรอบแล้วเขามาผสมให้ ท้องสุกได้ค่ะ ตัวนี้ผสม แม่ใหญ่นี่ผสมท้องสุก
ที่ใดอีวัน
เด้ข้างแม่มันเด้ ขี้ตะเวนสิตกดินนะฮะ ยังแฮมแปะๆ อยู่
บายบาย อีเสือ อีเสืออย่าลงน้ำขี้ตม อ้าย มาช่วยด้วย
ธันวาคือบ่
กะปิกะปู กะปู กะปู
ไม่ร้อง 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 ดูบอบอ เห็นไหม บอบออาบน้ำแล้วนะ ตัวนั้นมันไม่อาบน้ำเหรอ มันจะเข้าไอ้คอกแล้วบ่ นั่นไง ดู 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 มันหอน มัน ควายน้อยหอน มันลงกับแม่มันแล้ว อ่ะ ลอยน้ำเป็นเด้อ <laughs> เออ ลอยน้ำเก่งเด้อ ลอยน้ำเก่งเด้อ มุด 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 มุด
เจอแต่มุดแล้ว
มันยังมุดไม่เป็น แม่มันขี้เลยเลยนะแม่
มันขี้ แม่ควายจะมาหาอยู่ตรงนี้
ดูเห็นไหม ควายน้อยมันว่ายน้ำเป็น
จะขี่ควายน้อยในน้ำ
โอ้ย
ป๊อปปี้อยู่ไหน
เอาควายเข้าคอกก่อนพี่น้องจ๋า ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้สวัสดีค่ะ